สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ เช้านี้มีเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านนะฮะ วันนี้จะผัดเผ็ดไก่บ้านให้บรรดา FC ได้รับชมกัน ลุงนันก็นำพริกแกงลงมาผัดให้หอมก่อนเนาะ ทำอะไรใส่พริกแกงไปก่อน คั่วพริกให้หอมผัดให้หอมเครื่อง พริกแกงก็ซื้อมาจากตลาดครับ วันนี้เอาพริกแกงมาจากตลาดไม่ได้ตำเองเนาะจะอร่อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เดี๋ยว ลองดูก่อนเนาะ FC ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ผัดพริกให้หอมก่อน ว้าวสงสัยจะอร่อยจาม อร่อยแน่ๆวันนี้เนาะ หอมจริงๆพริกแกงหอมเมื่อได้ที่แล้วก็นำไก่บ้านครับนี่ฮะไก่บ้าน อันนี้เผ็ดไก่บ้านไก่บ้านลงไปใส่เลย เพราะว่า ผัดเผ็ดไก่บ้านสูตรลุงนั้นอีกเช่นเคยเนาะ ทำกันง่ายกินกันง่ายสไตล์ลุงนั้น ก็ขอขอบคุณครับบรรดา FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม และเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงนั้นก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับตอนนี้ก็นะเติมด้วย เครื่องปรุงเนาะ ใส่ไป ชอบอร่อย ชอบอร่อยก็ใส่กันมากๆหน่อย ใส่ไป พร้อมกับน้ำปลาอีกหน่อย วันนี้ก็เคี่ยวเนาะเคี่ยวให้ได้ก่อนเติมเครื่องปรุงไปแล้ว เนาะเติมเครื่องไปแล้ว เดี๋ยวก็รออีกหน่อย อีกหน่อยตรงนั้นก็จะใส่พวก ใบกะเพราพร้อมพริก ใส่ไปให้นะปรุงไป ตอนนี้ก็กำลังแกงกำลังเคี่ยวเนาะ เพราะว่าเป็นไก่บ้านก็ต้องใช้เวลาหน่อยเคี่ยวหน่อยเนาะ เอาละครับตอนนี้ก็ นำพริกลงไปใส่เลยวันนี้ใส่ลูกโดดตรงนั้นใส่ลูกโดดไปเลย กินกันง่ายๆลูกโดดเนาะ แกงแบบว่า บ้านๆ สไตล์ของลุงนันเนาะ อันนี้ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเนาะ FC ติดตามด้วยใบกะเพราปิดท้ายรายการด้วยใบกะเพรา ใส่ไป เลยครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปตักรับประทานกับลุงนันได้เลยนะครับ FC แกงไก่บ้านสูตรของลุงนันอีกเช่นเคยวันนี้ ก็ขอขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามเนาะ อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่ชามกันเลยนะครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้เจอกับช่องประสานเผือกงามอีกเช่นเคยครับวันนี้มี เมนูเนาะ ผัดไก่บ้านผัดเผ็ดไก่บ้าน ทำง่ายกินง่ายสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคยวันนี้เนาะนี่ ผัดเผ็ดไก่บ้าน ก็ขอขอบคุณครับบรรดา FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างแดน ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเวียดนามและกัมพูชา พร้อมกับต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามลุงนันก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้มีเมนูกันง่ายๆกินกันง่ายๆสไตล์ลุงนันเนาะ กินง่ายๆสไตล์ลุงนันวันนี้มากินกัน แบบสบายๆเนาะ FC ทุกท่านครับก็เข้ามารับชมกันก็ขอขอบคุณครับนะที่เข้ามาติดตามและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องประสานเผือกงามครับวันนี้ลุงนันก็จะมาทานข้าวเดี๋ยวก็จะไป ส่งนะฮะ ส้มแผ่นครับนะฮะวันนี้จะเอาส้มแผ่นไปส่ง เขาสั่งมา20กล่องครับ นะ20กล่อง ทำเองครับนะฮะ ให้บ้านทำเอง เอา ทานข้าวแล้วลุงนันก็จะ เอาส้มแผ่นเนาะไปส่ง FC สั่งมา20กล่องลุงนันก็ทำนิดๆหน่อยๆครับไม่ได้ทำ ขายนะครับเนาะก็ทำ เพื่อเพื่อนๆสั่งมาก็ เอาไปให้ เขาเนาะเขาสั่งมาก็เอาไปให้ FC เอาละครับก็มาทานกันเลยมาอีกแล้วน้องเหมียวมาอีกแล้วมา อย่าเพิ่งรบกวนที่น้องเหมียวเดี๋ยวให้ กินข้าวก่อนมาทานกันเลย เนาะกินกันง่ายๆวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับกับกงกับแก้มอะไรไม่มีแล้ว มีแต่ผัดเผ็ดไก่อย่างเดียวเลยกินกันง่ายๆเนี่ย มาทานกันเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ อร่อยมากๆครับทำมื้อไหนอร่อยมื้อนั้นเนาะ FC มาทานด้วยกันครับ อร่อยจริงๆ ทำง่ายกินง่าย ลูกโดด อร่อยจริงๆ สุดยอดของความอร่อย แกงเผ็ดไก่บ้าน แกงเผ็ดไก่บ้าน เอาข้าวเสริมอีก อร่อยครับ กินข้าวอร่อยวันนี้ ผัดเผ็ดไก่บ้านสุดยอดเนาะ ตักข้าวเสริมมาอีก อีกหนึ่งสาพี วันนี้กินข้าวแซ่บ ลุงนัน ไม่ได้เอากระดูกเลย เพราะเอากระดูกเอาแต่เนื้อ มาแกงกระดูกเอาไปต้มผักกาดดอง กินมื้อเย็นอีกมื้อนึง มื้อนี้กิน ผัดเผ็ดไก่บ้านเลาะเอาตาเนื้อมาแกงเนาะ กระดูก นั้นต้มใส่หม้อ ต้มผักกาดดอง ไว้ทานตอนเย็นสดน้ำคล่องคอดีอ่ะทานก็ต่อครับอร่อยแซ่บดีครับ อิ่มครับ เหลือไว้ทานตอนเย็นต่อ เอาละครับ FC คลิปนี้ลุงนันขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าอย่างไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ